กีฬาไทยก็ยังทิ้งไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นควันหลงแล้วกันนะครับจาก ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบสองนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยก็เปิดบ้านชนะสิงคโปร์ไปได้แต่ว่าไม่เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบสามนะครับแต่ว่าก็มีข่าวปลอบใจแล้วกัน
ค่ะ
นะครับทีมชาติไทยเนี่ยล่าสุดนะครับ Foot Ranking เว็บไซต์คาดการณ์คะแนนอันดับ FIFA Ranking แบบเรียลไทม์นะครับ บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยโกยไป เก้าจุดหกสาม คะแนนนะครับก็มีเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบแปดจุดห้าหก คะแนนขยับขึ้น ไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ของโลก นะครับโดยมาจากสองเกมที่เจอกับทีมชาติจีนนะเสมอแล้วก็ เอาชนะทางสิงคโปร์ไปได้ นะครับก็เก้าสิบเก้า ของโลกนะทีมชาติไทย นะครับเป็นอันดับที่สิบหกของเอเชียแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบสิบสี่ปีที่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถกลับมาติดท็อปร้อยได้อีกครั้งนับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ นะครับยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของไบรอัน ร็อบสัน นะครับอ่าก็ เป็นไปในทิศทางที่ดี
ใช่ค่ะดีขึ้นเรื่อย
นะครับ อืมเดี๋ยวดูกันต่อว่าหลังจากนี้ นะครับโจทย์ใหญ่ก็คือ การสร้างทีมละ
ๆ ค่ะ
นะเพราะว่าบรรดานักเตะซีเนียร์หลายๆคนเนี่ยก็ พูดเป็นในๆว่าอาจจะ อำลาทีมชาตินะครับบางทัวร์นาเมนต์แต่ยังไม่ได้เลิกเล่นก็ไปเปยแหละผมว่าเขาก็น่าจะตัดสินใจว่า
ใช่
บางทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็อาจจะไม่เล่นแต่อาเซียนอาเซียนคัพเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เล่นละ
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งเป็นเวทีที่ขึ้นมานะครับส่วนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ถ้ายังมี คัดบอลลงคัดบอลโลกอะไรถ้ายังร่างกายไหวอยู่ถ้าชาติต้องการเขาก็จะพร้อม
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าพวกอาเซียนซีเกมเนี่ยคงไม่ซีเกมคงไม่ไปอยู่แล้วอาเซียนคัพนี่ก็คงไม่ไปแน่นอนแต่ต้องดูว่าจะว่าอย่างไรนะครับสำหรับทีมชาติไทยในยุคหลังจากนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ มาดูเรื่องราวของวอลเลย์บอลไทยกันบ้างค่ะ หลังเกมเมื่อวานที่โค้ชยะเขาให้สัมภาษณ์ค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก เมื่อวานก็เฉือนชนะทีมชาติบัลแกเรียค่ะ อันดับ ยี่สิบสอง ของโลกด้วย สามต่อสอง เซตค่ะ ทางวอลเลย์บอลหญิงไทยค่ะ วันนี้เขาก็จะได้พักหนึ่งวันก่อนที่จะกลับมาลงแข่งในศึก วี เอ็น เอล สองพันยี่สิบสี่ ในสนามที่สาม นัดที่สามค่ะ ที่ฮ่องกงเขาก็จะพบกับโปแลนด์อันดับที่สามของโลก ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เวลาเที่ยงครึ่งค่ะ เมื่อวานหลังเกมค่ะ โค้ชยาเขาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าต้องขอบคุณนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชค่ะ ที่ช่วยกันวางแผนที่จะสู้กับบัลแกเรีย และไทยก็ทำได้ค่ะในสนามที่สาม แต่ว่าก็ยังมีแมตช์กับโปแลนด์แล้วก็เยอรมนีก็คงจะต้องเล่นให้เต็มที่ ส่วนสมรรถภาพค่ะของร่างกายของนักกีฬาค่ะ ต้องให้ฝ่ายแพทย์เนี่ยดูอีกที เพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็กลับมาได้โดยเร็วค่ะ
อืม
ทิ้งท้ายว่าก็ยังดีว่าวันนี้ได้พักก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามทีมชาติไทยต่อไปด้วย
นะครับก็ถือว่าเจอหนักนะ
ใช่ค่ะ
สนามนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยยังดีที่เอาชนะบัลแกเรียมาได้นะครับในเมื่อเกมเมื่อวานนี้นะครับอ่ะ หลังเกม
ส่วน หลังเกมค่ะ สัมภาษณ์อีกนักกีฬาอีกสองคนก็คือเพียวอัชราพรแล้วก็พิมพิชยากกรำค่ะ ทางด้านเพียวค่ะ เขาก็ได้ลงสนามมากขึ้น แล้วก็ทำไปถึง สิบแปด คะแนนค่ะ สูงเป็นอันดับที่สองในเกมนี้เขาก็เผยว่า วันนี้น่าจะเป็นแมตช์ที่ไทยเนี่ยรวมทีมกันได้ครบทุกคนอย่างพี่ชมพู่พรพันธ์ก็เข้ามา เพียวก็เข้ามา ซึ่งเขาเองค่ะมองว่าไทยเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีในบางจังหวะ แต่ว่าก็ยังมีบางจังหวะเนี่ยที่ไทยเสียง่ายไปหน่อย ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะทางด้านพิมพิชยากกรำค่ะ ที่ทำไปได้ สิบเจ็ด คะแนน ก็สูงสุดเป็นอันดับที่สามในเกมนี้ค่ะ เขาก็เห็นตรงกันว่า เขาก็เห็นเหมือนกับพี่เพียวเลย ยังมีบางจังหวะที่ไทยเนี่ยปล่อยให้แต้มเนี่ยนำห่างไป แล้วก็ไล่กลับมาไม่ทันแล้วทำให้เกมของไทยเนี่ยแพ้คือเซตที่ห้า เซตที่ห้าเนี่ยเขาก็เน้นตั้งแต่ต้นเซตค่ะ จะได้ไม่ต้องตามเขาเยอะ แล้วพอดีว่าเซตห้าเนี่ยไทยทำได้ดีด้วยทำให้ไทยชนะในเซตที่ห้าไปได้ค่ะ
อืมนะครับก็เหลืออีกสองเกมสนามสามแล้วเดี๋ยวจะกลับมาประเทศไทยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อมกันต่อนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล รอบ final ซึ่งทีมชาติไทยก็จะได้ลงเล่นนะครับได้สิทธิ์ในฐานะเจ้าภาพในสนามนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องเร่งฟอร์มแล้วก็เรียกความมั่นใจเพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยผมว่าเราต้อง
ใช่ค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ
ใช่
นะครับว่าเรายังก็ต้องตามกันต่อนะครับว่า สถานการณ์กลับมาเล่นในรอบสุดท้ายเนี่ยจะเล่นแค่นัดเดียวจบไหมหรือจะมีนัดพิเศษแมตช์พิเศษเหมือนที่ทางสมาคมให้ข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าในเรื่องของแมตช์พิเศษเนี่ยก็ต้อง
อืม ใช่ค่ะ
ไปถาม ชาติอื่นๆด้วยว่าเขาเนี่ย่เขาสะดวกที่จะเล่นแมตช์พิเศษไหมถ้างั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมการล่วงหน้าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการจองตั๋ว
ใช
นะครับหรือว่าเขาจะให้นักกีฬามาเล่นอีกไหมเพราะว่าบางทีมมันจะต้องไปต่อเรื่องของการแข่งขันโอลิมปิกด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเขาก็อาจจะอยาก save นักกีฬาเพราะว่าเขาก็กรำศึกหนักมาตลอดทั้งสามสัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยว่ต้องเตรียมตัวไปโอลิมปิกนะเพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยเดี๋ยวเริ่มในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
ใช ใช่ค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับโอลิมปิก